น้องเป๋ยเป้ยได้เป็นนักร้องแล้วจ้าทุกคน แม่ตาภูมิใจมากเลยอยากแจ้งข่าวดีให้ FC ได้ยินดีด้วย น้องเป๋ยเป้ยเดินทางมาเข้าห้องอัดเสียงเรียบร้อยแล้ว มีเพลงเป็นของตัวเองซิงเกิลแรกในชีวิต ชื่อวง Seven Days Go พบกับสาวน้อย 7 คน 7 สไตล์ 7 วัน เป็นศิลปินวงเกิร์ลกรุ๊ปที่อายุน้อยที่สุด รวมความน่ารักสดใสของเหล่านางฟ้าตัวน้อย โดย TJ Dance Studio และ TJ Black Magic เตรียมเปิดตัวเพลงใหม่บนเวทีคอนเสิร์ตเจเจตรินทัทยัง มอส nitapatiharn และทัศนตะกั่วทุ่ง เตรียมตัวมาเขย่าเช็คเช็คเช็คความน่ารักสดใสด้วยกันเร็วๆนี้แน่นอนจ้า เป็นอีกหนึ่งก้าวตามฝันของน้องเป๋ยเป้ยสาวน้อยวัย7 ขวบ มากความสามารถทั้งร้อง เต้น เล่นละครและเดินแบบ น้องเป๋ยเป้ยใช้ความพยายามเรียนรู้ฝึกฝนทุ่มเทเต็มที่ ตัวแค่เนี้ย ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์เล็กพริกขี้หนูจริงๆ ฝากกดใจกดแชร์ และคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้น้องเป๋ยเป้ยด้วยนะคะ